นะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชม YouTube หวยเด็ดนำโชคนะครับของแอดคำรณนะครับ สวัสดีตอนค่ำๆนะครับวันนี้เอาข้อมูลมาฝากนะครับเป็นเลขสูตรนะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับจะเอาสูตรที่สามนำมาฝากให้กับพี่น้องสมาชิกนะครับนะได้ นะรับรู้ข้อมูลร่วมกันนะครับสำหรับงวดต่อไปก็จะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับ นะก็มาร่วมดูกันนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่สาม นะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่สามนะครับนะเป็นเลขสูตรที่ นะเดินดีนะครับเป็นเลขสูตรที่เดินดีเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับสองเจ็ดสองหนึ่งแปดนะเข้าทั้งสองตัว นะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับสำหรับสูตรนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวนะครับนะได้เลขเด่นได้เลขวิ่ง นะครับได้เลขเด่นอยู่สามตัวมาหนึ่งตัวคือแปดเก้าหนึ่งนะครับปรากฏว่ามาสองตัวคือเลขล่างนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะก็เลยนะครับจะมารีวิวกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับงวดต่อไป นะเพราะว่าสองพฤษภาคมที่ผ่านมาวันแรงงานนะครับถือว่า สอบผ่าน <coughs> นะครับสอบผ่านวันนี้ก็จะเอา นะครับมารีวิวรวมกันนะครับสองสูตรที่ผ่านมาที่เอาลงเรียบร้อยนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองวันนี้ นะก็จะเอาสูตรสามมานะครับโดยฐานการคำนวณนี่ไม่ยาก นะครับใช้เลขสองตัวหลักแสน นะครับใช้เลขหลักหน่วยกับหลักแสนบวกกันนะครับได้ผลลัพธ์ นะออกมาก็เอามาเป็น อ่ามาเป็นเลขตั้งนะครับบวกกับหนึ่งแล้วก็ไปบวกสอง นะครับนะก็จะได้เลขสามตัวนะครับได้เลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับบางงวด <coughs> นะครับบางงวดก็มาสองตัว นะครับนะวันนี้ก็ นะมาเดิน นะครับมาเดินสูตรกันต่อนะครับวันนี้ก็มาเดินสูตรกันต่อว่า นะวันที่สิบหกนะเลขสูตรชุดนี้ นะครับจะวินหรือไม่นะครับเพราะว่า นะที่ลงไปรวมกันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า สูตรนะครับ นะก็หลุดเพียงแค่หนึ่งสูตรหรือสองสูตรนะนอกนั้นก็เข้าหมดบางทีก็ นะสามตัวมาสองตัวนะครับสองตัว มาหนึ่งตัว นะเรียกว่า นะก่อนใกล้ๆหวยจะออกวันที่สิบหกพฤษภา นะครับเราก็ค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะเรียกว่ามาปิดท้ายรายการ หรือว่าหาตัวเลขสรุปนะครับสำหรับสูตร นะที่เอามาฝากวันนี้นะครับนะก็เคยลงมาแล้วแต่ว่าวันนี้มันเดินดี นะครับก็เอามาลงต่อ นะยังเป็นสูตรกลางๆนะครับยังเป็นสูตรกลางๆคือมาได้ นะทั้งบนและล่างนะครับนะมาบนก็ได้มาล่างก็ได้นะครับอันนี้เป็นสูตรนี้เราค่อยไปหาตัวเลขมาตัด นะสำหรับ ก่อนเลขจะออกนะครับก่อนหวยจะออกค่อยนะเอาเลขมาตัด นะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับใครเข้ามารับชมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม YouTube หวยเด็ดนำโชคนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับเป็นกำลังใจในการ นะเอาข้อมูลนะครับแนวทางเลขเด่นเลขเด่นมาฝากให้กับพี่น้องสมาชิก นะได้ใช้งานนะครับเป็นข้อมูลนะครับแต่ก็ต้องแจ้งเตือนไว้ว่านะครับสำหรับเลขสูตร นะเลขคำนวณนั้น <coughs> นะก็ นะมีโอกาสที่จะหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเอาไปใช้งาน แต่ถ้านะมันยังเดินดีอยู่เราก็นะครับเอามาใช้งาน นะสำหรับท่านใดที่เคยเข้ามารับชมนะครับในครั้งก่อนๆก็จะเห็นว่า นะเลขสูตรนี้นี่ นะใช้หลักการคำนวณไม่ยากนะครับเราใช้เลขหลักรางวัลที่หนึ่งนะครับหกตัว นะก็จะใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย แล้วก็หลักแสนมาบวกกันอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะครับยกตัวอย่างก็ งวดที่ออก เก้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เราก็ใช้หลักหน่วยคือเจ็ดแล้วก็หลักแสนคือเก้ามาบวกกันนะครับเก้ากับเจ็ดได้สิบหก เราก็เอาหกมาตั้งนะครับเป็นผลลัพธ์แล้วก็เอาหกมาบวกกับหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกกับสองได้เก้า นะก็จะได้เลขเรียงสามตัวมาหนึ่งตัวคือหก เจ็ด เก้านะครับงวดนั้นออกหก ศูนย์ สาม สาม เก้า นะครับลงล่างนะครับเข้าสาม เก้าลงล่าง แล้วก็งวดถัดมานะครับอันนี้ก็จะเอาเลขย่อมาให้ดูนะครับเพื่อ นะความกระชับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับได้สามกับอันนี้เป็นหลักแสนกับหลักหน่วยบวกกันนะครับสี่กับสาม อ่า สี่กับสามได้เจ็ดนะครับเป็นผลลัพธ์เอามาตั้งเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบเราเอาศูนย์มาเป็นผลลัพธ์นะครับตัวที่สาม อ่านับเรียงเลขได้เจ็ด แปด ศูนย์นะครับเลขที่ออกก็คือ ห้า สาม แปด เจ็ด สามนะครับก็ขึ้นบนนะครับตัวนี้งวดนี้ขึ้นบนนะครับเข้าสามแปด นะอันนี้ก็คือเข้าเลขแปดสำหรับเลขสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับสำหรับงวดต่อมาก็นะได้หลักแสนคือแปดได้หลักหน่วยคือแปด แปดบวกแปดได้สิบหก นะก็เอาหกเป็น <coughs> นะครับเอาเลข เอาเลขหกคือหลักหน่วยมาเป็นผลลัพธ์ของการ บวกนะครับแล้วก็เอาหกมาบวกหนึ่ง นะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้าก็จะได้เลขเรียงสามตัวมาหนึ่งตัวคือหก เจ็ด เก้า นะครับเลขที่ออก สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้านะครับเก้า หนึ่ง เก้าอันนี้ไล่เรียงให้ดู นะครับอันนี้ไล่เรียงให้ดูสำหรับ เลขก่อนที่จะมาถึงวันที่สองพฤษภา แล้วก็ก่อนที่จะมาถึงวันที่สิบหกพฤษภานะครับ อันนี้ก็เป็นเลขศูนย์นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้นะไล่กันไปหน่อย งวดที่ออกวันที่สองพฤษภานี่เรียกว่าเข้าสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับจับได้เพียงแค่ นะสาม สี่หางแล้วก็ อีกสูตรที่สามนะครับได้แปดเก้าหนึ่งนะเลขออกหนึ่งแปดอันนี้ถือว่าเข้าทั้งบนและล่าง นะครับเลขเข้าทั้งบนและล่างเลขไม่ชนกันนะครับแต่ว่า นะมัน นะเข้า นะเข้าหลักหน่วยหลักสิบนะทั้งบนและล่างก็ถือว่านะครับสอบผ่าน นะครับงวดนี้ได้สี่กับศูนย์หลักแสนคือสี่หลักหน่วยคือศูนย์ สี่บวกศูนย์นะครับได้สี่ นะก็เอาสี่มาเป็นผลลัพธ์สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนับเลขเรียงได้สี่ ห้า เจ็ด นะครับงวดต่อมาเลขออกเจ็ด แปด เจ็ด ห้า หกนะครับนะก็ได้เลขวิ่งสองตัวคือห้ากับเจ็ด นะครับเจ็ดเข้าบนห้าลงล่างนะครับ นะฮะลงล่างอันนี้เป็นสูตรหนึ่งสูตรสองอันนี้เป็นสูตรสามนะครับตรงนี้ นะอันนี้เป็นสูตรสามที่กำลังไล่เรียงกันอยู่นี่เป็นสูตรที่สาม <coughs> นะครับขออภัยครับเสียงแหบเสียงแหบ นะครับอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับวันที่สองพฤษภาคมก็ นะเราได้หลักแสนของงวดก่อนนี้นะครับหลักแสนคือหนึ่งหลักหน่วยคือเจ็ด นะสังเกตเลขสามตัวนะครับนี่หลักหน่วยคือเจ็ดแล้วก็ถ้าเป็นเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่ง นะหลักแสนก็จะเป็นเลขสี่นะครับนะหลักแสนก็จะเป็น เป็นเลขสี่อันนี้หลักหลักแสนเป็นหนึ่งนะครับหลักหน่วยเป็นเจ็ด นะมาถึงนะมานะทบทวนความจำกันนะครับสองวันหลังนะครับสองวันย้อนหลัง นะครับ นะสำหรับก่อนหน้านั้นหลักแสนคือหนึ่งหลักหน่วยคือเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด นะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้า นะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเราก็เอาเลขหนึ่งมาเป็นเลขยืน นะครับมาเป็นผลลัพธ์ก็ได้เลข <coughs> สามตัวมาหนึ่งตัว นั่นคือแปดเก้าหนึ่งนะครับอันนี้คือแปดเก้าหนึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสองพฤษภาคม นะครับออกเลขล่างหนึ่งแปดเลยงวดนี้นะครับออกเลขล่างหนึ่งแปดเลย นะอันนี้คือผลการคำนวณนะครับหนึ่งงวด <coughs> เดี๋ยวยื่นโทรศัพท์ให้ดู นะครับอันนี้หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวด นะถือว่า นะเราทำทดสอบกันอยู่ประมาณห้างวดนะครับเอามาใช้งานงวดที่แล้ว <coughs> นะครับเอามาใช้งานงวดที่แล้วสองพฤษภาคม นะครับเลขที่ออกสองเจ็ดสองหนึ่งแปดนะครับสำหรับสูตรนี้เข้าหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองเดี๋ยวเราจะประกบกันหลังจากนี้ไปนะครับ นะวันหลังก็จะเอามาประกบกันนะครับหลังจากนี้ไปเพื่อที่จะได้เลขเด่น เก้าหาง <coughs> นะครับชนิดที่ว่า นะมันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหกงวดที่ผ่านมามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่า งวดที่เจ็ดมันจะเป็นอย่างไรสำหรับการนะเอามาใช้งาน เอาเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้งบัดนี้ <coughs> นะครับเปิดให้ดูนะครับสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคม เลขรางวัลที่หนึ่งนะครับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทย ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองนะครับเราก็ใช้หลักแสนคือห้า บวกกับหลักหน่วยสองนะครับห้าบวกสองได้เจ็ดตรงนี้นะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบแล้วก็ใช้เลขศูนย์ตัวเดียว นะครับที่เป็นหลักหน่วยเอามาตั้งเป็นเลขเลขผลลัพธ์ เราก็จะได้เลขเรียงนะครับสามตัวเจ็ดแปดศูนย์นะครับอันนี้คือเลขเด่นสำหรับงวดวันที่สิบหก <coughs> นะครับอันนี้คือเลขเด่นนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่จะถึง นะครับแล้วก็อย่าลืม นะเข้ามากดติดตามนะครับ YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับวันนี้นำมาฝากหวยสูตร นะครับวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ <coughs> สำหรับสูตร ที่หนึ่งนะครับได้เจ็ดกับแปดอันนี้ก็ได้ นะลงให้ดูไปนะครับเมื่อสองวันก่อน นะแล้วก็สูตรสองได้หกกับห้าเป็นอีกงวดหนึ่งที่เลขชนกันที่เลขแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ชนกัน งวดก่อนหน้านั้นชนกันห้านะครับงวดก่อนหน้านั้นชนหนึ่งแต่ไม่มาครับไปไปลงเลขศูนย์กับเลขเจ็ด แล้วก็งวด ก่อนหน้านั้นก็ไม่ชนกันนะครับก็ไปเข้าหนึ่งเก้า หนึ่งงวดนั้นชนกันแปดอันนั้นมาได้แปด สามสูตรมาแปดเลยนะครับแล้วก็ได้เก้า สองสูตรมาเก้า นะครับ สำหรับวันที่สิบหกนี้มีเลขชนกันคือเลขแปดนะครับ <coughs> วันที่สิบห้า วันที่สิบหกพฤษภาคมนี้มีเลขชนกัน นะครับคือเลขแปดนะครับคือเลขแปด นะเท่าที่สังเกตเรามาดูสองตัว สองตัวหลังนะครับมาสองตัวหลัง อ่าที่ถ้าเราจะจับวิธีการจับได้ง่ายๆคืองวดนี้เจ็ดเก้ามาเก้าอันนี้แปดศูนย์มาแปด เจ็ด เจ็ดเก้ามาเก้านะครับอันนี้หนึ่ง สามมาหนึ่ง ห้า เจ็ดมาทั้งห้าทั้งเจ็ดอันนี้เก้า หนึ่งมาหนึ่งนะครับที่ออกหนึ่งแปดเมื่อกี้ นะถ้าเราจะจับย่อๆตัวนี้มันก็จะได้แปดกับศูนย์นะครับปรากฏว่าแปดมันมาชนกับสูตรที่หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะยืนเลขเด่นนะครับคือเลขแปดได้ นะยืนเลขเด่นคือเลขแปดได้ในฐานะที่สูตรหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันชนกันอยู่สองสูตร นะครับมันชนกันอยู่สองสูตร <coughs> นะก็มาเป็นสักขีพยานกันนะครับวันที่สิบหกพฤษภาคมว่า นะมันจะเดินทางต่อหรือไม่นะครับมันจะเดินทางต่อหรือไม่ อันนี้ก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับย้อนหลังไปประมาณเจ็ดงวดนะครับผมเอามาใช้งานงวดล่าสุดเมื่อกี้ นะครับนะย้อนหลังอยู่ประมาณห้างวดมามาใช้งานอยู่งวดที่หกนะครับแล้วก็เข้า นะเข้าทั้งบนและล่างนะครับสำหรับสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็อันนี้คือสูตรสามนะครับสูตร นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้คือสูตรหนึ่งอันนี้คือสูตรสองนะครับสำหรับอันนี้คือสูตรสาม นะสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสองนี้ได้ นะลงวิธีการคำนวณไปเรียบร้อยนะครับเมื่อสองวันก่อนสามวันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรสาม นะจากนี้ไปเราก็จะได้เอาเลขสูตรชุดนี้เนี่ยมาวินกันมาบวกกันมาผสมกันมาไขว้กันนะครับ นะว่ามันจะออกมาตามที่ ได้เลขคำนวณไว้หรือไม่นะครับ นะก็ มาเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับจากเลขฐานสูตรตรงนี้ นะครับใครที่ต้องการจะไปใช้งานก็ลองลองคำนวณดูนะครับ นะว่านะเลขที่ออกมาแบบนี้มันตรงใจเราหรือไม่ นะแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้ตรงใจกับเราเหมือนกันนะครับเวลาเลขมันออกเนี่ยเลข อย่างหนึ่งแปดมันก็ไม่ได้สวยนะครับอย่างสองเจ็ดเจ็ดสองมันก็ไม่ได้สวย แต่ว่ามันก็มาได้ นะก็ต้อง นะไม่ใช้ความชอบ นะตามอำเภอใจครับต้องใช้ว่า สูตรไหนมันขยันบางคนก็จะมีความเคารพในเรื่องในเรื่องเลขสูตรนะครับแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนะเอาไปใช้งานด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางจากฐานการคำนวณที่มีอยู่จริงคือ <coughs> นะเลขกองสลากที่ออกแล้วเราก็มาเป็นฐานสูตรการคำนวณ นะครับมันจะมาหรือไม่มามันจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อก็ นะค่อยมาดูกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เอามาลงเป็นข้อมูลก่อนที่หวยจะออกหลายวัน นะก็ยังมีอีก หลายแนวทางที่จะมาร่วม มาตัดสินนะครับก็ยังมีหลายสูตรยังมีหลายเทคนิคในการที่จะเอา นะมาเป็นเกณฑ์นะเลือกว่าเลขตัวนี้มันเด่นมากขนาดไหน นะครับเลขตัวนี้มันจะออกฝั่งบนหรือฝั่งล่างนะครับประมาณนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องสมาชิกนะครับ นะเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ก่อนนะครับอย่างไรก็ขอ นะครับอำนวยเอื้อชัยให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รับชมนะครับโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทอง นะไม่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่นะครับนะเสี่ยงทายโชคลาภชนิดใดก็ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำข้อมูลแนวทางเลขเด่นเลขเด่นมาฝาก นะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ